สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับช่องแม่แอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพามาชมนะคะ บรรยากาศยามแลงค่ะ ตะเวนเริ่มคล้อยแล้วนะจ๊ะ อืม แม่น้ำมูลของเราก็เริ่มที่จะแบบ เอ่อเขาเรียกว่าเพิ่มระดับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ เพราะว่าทางเขื่อนปากมูลนะคะ ได้ปิดประตูระบายน้ำเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ น้ำก็จะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นพ่อของเรานะคะ ซึ่งจะทำการหว่านแหนะคะ นั่นก็เป็นคุณยายมาศนะคะ อันนี้เราจะพาเดินลงไปชมนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ ที่ริมแม่น้ำมูลนะ บ้านของแม่แอนนะคะ
นี่แล้วปดูสิ
ก็โดบ่หัน ไม่อยู่หมองเก่าเพิ่นนะเนาะน้ำใสแล้วเพิ่น
อืม
ยิงหน้าผากเพิ่น
นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ มันก็หวานลงไปแล้วนะคะทุกคน
บ่สร้างหยังหวะกูก็เกลือมึงดู ไปกินร่มจะบ่ท้องก็ปะปุ่งคัก
<laughs>
ว่าแม่นปลาเป่าเด้ ปลานิ่มก็ได้
อืม มารอลุ้นนะคะ ว่าพ่อจะได้ปลาไหมนะคะ
ไปป่าเรือว่า
อ้าว รอบนี้ไม่ได้นะคะ
แต่ต้องมันก่อนเมื่อ
อืมค่ะ ที่ริมตลิ่งนะจ๊ะ ที่หมู่บ้านของแม่แอนเองจ้า เป็นวิถีชุมชนนะคะ ซึ่งก็จะเลี้ยงปลากระชังนะคะ เลี้ยงมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีนะคะทุกคน
ปากหางเหลืองก็มีเด้อ
อืม
มือเต้าก็เกือบไปหันบ่ทันแลนกันหน่อยรุดอีกจักหน่อย
ฝั่งทางนู้นนะคะ ที่เห็นเป็นเกาะนะคะ ก็จะเป็นเกาะนะคะ ข้างในนั้นก็จะมีวัดนะคะ ทุกคนนะ เห็นไหม ก็จะเป็นเกาะนะคะ โอ้ ตอนนี้คือ ตะวันเริ่มจะลับขอบแล้วนะคะ ก็จะท้องฟ้าก็จะสดใสนะคะ อืม นี่นะคะ ก็จะมี พี่ๆน้องๆนะคะ ก็จะเริ่มให้ อาหารปลานิลแล้วนะคะ
เวลาจะได้ปลามันปอดมันก็
อืม
แหลมบ่ออกห่างกระสั่งเลย
อ่าพ่อก็ทำการหว่านไปอีกแล้วนะคะ รอบนี้จะได้ไหมนะคะ มารอลุ้นกันนะคะว่าจะได้ปลาหรือเปล่า รอบนี้ก็ไม่ได้นะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน บรรยากาศดีมากนะคะ น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ อืม เมื่อวานนี้เรายังเห็นแก่งอยู่เลยนะคะ วันนี้แก่งก็ไม่เห็นแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ อืม
โอ้ยจะเข้าเมื่อเด้
อืม
ตำตึงตึงก็ตัวน้ำนี่นะ กันรุ่นนี่ทากไว้ขนาดเนี้ย รุ่นผู้ไรนี่ทากรุ่นเนี้ยมองมึงแห้งมึงทำนี่ บ่ซับตา
อืม ชู
ตัวแต่เศร้าโพดมือเศร้านั้นมันได้อยู่หันตัวหนึ่ง
ปึ้ม
ม้วนตัวมือเศร้า
เป็นบริเวณนะคะ ริมแม่น้ำมูล อ่า วันนี้ก็ขอฝากคลิปนะคะ ไว้สำหรับแค่นี้นะคะ
เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องแม่แอนสตอรี่ด้วยเด้อ
มันฆ่านั่นมันฆ่าลูกกัน
อืม
ปืนนั่น ไม่ขนาดขนาดขนาด
ไปแล้วนะคะ
เก่า